ครีมอาบน้ำทั้งหมด 8 ขวด ราคาเต็ม 561 บาท ได้เงินคืนมาถึง 500 บาท จ่ายจริงแค่เพียง 61 บาท โคตรคุ้มสุดๆเลย มาอีกแล้วครับเพื่อนๆ โปรโมชั่นดีๆ จาก ShopBack ช่วงนี้ก็จะทำคลิปเยอะหน่อยนะครับ จริงๆแล้วที่มาที่ไปของครีมอาบน้ำนะครับ 8 ขวดนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมนะครับ แต่เพิ่งจะมาทำคลิปตอนนี้เพราะว่าตอนแรกยังไม่แน่ใจว่าซื้อของแล้วจะได้เงินคืนจริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ครับเงินคืนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ 500 บาท ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยครับ เลยมาแนะนำเพื่อนๆ พูดถึงที่มาที่ไปนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้เงินคืนมา 500 บาท อันนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นของ ShopBack ก็คือเป็นช่วงของ Flash Sale นั่นเอง ถือว่าลดเยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากจะพลาดนะครับ ยังไม่มีแอปก็ไปดาวน์โหลดนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย ไปสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเปิดแจ้งเตือนไว้นะครับ ตัวแอปนะครับ ถ้าเวลามี Flash Sale หรือมีโปรโมชั่นดีๆ มันก็จะ alert ขึ้นมา เราก็จะไม่พลาดนะครับ ที่จะมาเจอกับตัวสินค้าราคาถูกๆแบบนี้ ของผมนะครับ ตัวนี้มันเป็น Flash Sale นะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับของร้าน Tops นะครับเขามี 2 ร้านนะครับ ตอนนั้นเป็น Tops กับวัตสัน คือเลือกได้ร้านใดร้านหนึ่งนะครับ ซื้อขั้นต่ำนะครับ 500 บาทขึ้นไป จะได้เงินคืนถึง 500 บาทนะครับ ผมก็เลยไปซื้อที่ Tops นะครับ ก็ได้ตัวครีมอาบน้ำนี่มา เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าตัวโปรโมชั่นมันจะอยู่ตรงไหน ถ้ามี Flash Sale นะครับเพื่อนๆ เวลาเราเข้ามาที่ตัวหน้าจอหลักนะครับ มันจะมีแบนเนอร์ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ว่าเป็น Flash Sale ของร้านอะไรนะครับ เราก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีรายละเอียดให้เราอ่านดูนะครับ ว่าจะได้รับเงินคืนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราสนใจก็ทำการสั่งซื้อได้เลย ตอน Flash Sale ที่ผมซื้อนะครับ มี 2 ร้าน มีตัววัตสันแล้วก็มี Tops นะครับ ผมก็เลือกที่ร้าน Tops พอกดลิงก์เข้ามานะครับ ปรากฏว่าที่เครื่องผมยังไม่เคยซื้อของที่ Tops เลย มันก็จะไปที่ตัว Play Store นะครับ ให้เราดาวน์โหลดแอปขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปทำการสมัครสมาชิก แล้วก็สั่งซื้อของ ตัวของที่ผมซื้อนะครับ ก็คือเป็นตัวครีมอาบน้ำที่ได้ทำการโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมซื้อเป็นครีมอาบน้ำนะครับเพื่อนๆ ราคาที่โชว์อยู่มันจะเป็นราคาเต็มนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นโปรโมชั่นทั่วๆไปนะครับ ก็คือ 1 แถม 1 ตกอยู่ที่นะครับชุดละ 179 บาท ราคาเต็มทั้งหมดนะครับก็คือ 561 บาท ตามโปรโมชั่นเลยครับ ซื้อของตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปนะครับ จะได้เงินคืนมาถึง 500 บาท ผมก็ตอนแรกยังไม่แน่ใจหรอกครับ ว่าจะซื้อของแล้วมันจะได้เงินคืนจริงหรือเปล่า ก็เลยทดลองซื้อดู อันนี้ถือว่าคืนเงินเร็วนะเพื่อนๆ ผมซื้อปลายปลายเดือนมกรานะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับ 2 เดือนครึ่งได้เงินคืน ตัวเงินคืนนะครับเพื่อนๆมันจะแบ่งเป็น 2 ชุดนะครับ ชุดแรกจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ทั่วๆไปนะครับ อย่างของ Tops อ่ะเขาจะคืนเงินมาจากราคาสินค้านะครับ ก็คืออยู่ที่ 2% เพื่อนๆเห็นด้านล่างไหมครับ อันนั้นก็คือราคา 179 บาทนะครับ คืนมาที่ 2% ก็คือจะคืนมาเป็นรายสินค้าเลยนะครับ ตัวด้านบนนะครับเพื่อนๆที่เป็น 400 กว่าบาท อันนั้นก็คือจะเป็นเงินคืนส่วนที่เหลือนะครับ รวมแล้วทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ 500 บาทตามโปรโมชั่นเลยนะครับ ซึ่งตัวหลังนี้นะครับ ก็คือยอดเงินมันจะโชว์ขึ้นมาประมาณไม่เกิน 14 วันนะครับ มันก็จะเข้ามาในแอปของเรา พอมันขึ้นตัวยอดเงินคืนมานะครับเพื่อนๆ สถานะจะเป็นรอดำเนินการ เราสามารถคลิกเข้าไปดูนะครับรายละเอียดได้ แล้วก็มันจะมีวันบอกนะครับว่าวันที่เงินจะเข้าไปในกระเป๋านะครับ ส่วนที่สามารถถอนได้เป็นวันไหนนะครับ พอครบกำหนดเพื่อนๆ ช่วงประมาณสงกรานต์ที่ผ่านมาเองนะครับ มันก็จะมี alert ขึ้นมาแจ้งเตือนว่าโอเค เงินครบกำหนดแล้วนะครับ ก็คือเข้าไปในกระเป๋าที่สามารถถอนได้แล้ว พอเราครบกำหนดตามเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆ ก็สามารถเบิกเงินเข้าบัญชีเราได้เลย อันนี้จะเป็นตัว statement นะครับ หลังจากที่ผมโอนเงินจากตัว ShopBack นะครับ ประมาณ 2-3 วันทำการนะครับ เงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว 500 บาท อันนี้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นแบบดีมากๆเลยนะครับ ซื้อของ 561 บาท โอ้โห ได้คืนมาตั้ง 500 นะครับ ตอนนี้ครีมอาบน้ำนะครับ ถือว่าโดยเฉลี่ยแล้วตกขวดละ 7-8 บาทเอง คนที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนะเพื่อนๆ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปสมัครสมาชิกกัน แล้วก็เอาไว้ซื้อของนะครับ ยิ่งช่วง Flash sale เนี่ยคุ้มมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นดีๆอื่นๆมาแนะนำกันต่อนะครับ